หมดเลย
โอ้โห ลุ้นนะคะ ลุ้นนะคะ ว่าวิธีทำในการหาปลาอาวุธ
ได้ไงหนูได้แล้ว ป๊าป๊า
โอ้โห ทางนี้ฝีมือมาก
หนูได้แล้ว
ทางนี้ฝีมือมาก
เอาไปฝั่งนี้
ไปเอาตะกร้ามานี่หน่อย
โอ้โห ปลาเข็ง ปลาเข็ง
โอ้ ได้หอย ป๊าป๊านี่หอยอะไร หอยมัน อะไรพี่
ดูนะครับ
ส้นอยู่นี่นะ
นี่ไง ได้อีกแล้ว
ว่าใครจะได้
โอ้ คอยชวนเอา
อ้วนเดินมาทางนี้ดิ
ทำไมพี่กล้าจับ
มาวางไว้แถวนี้ โอ้โห ได้ไม่ได้ โอ้โห
ได้ตัวเล็ก
ได้แต่ตัวเล็ก
ได้แต่ตัวเล็กกับหอย
<laughs> ปล่อยไป
เปลี่ยนเป็นสีแรกติดกัน
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ป๊าป๊านี่ไง ปลาที่ไอ้ปังค่ะ บาดไหม ไม่บาดใช่ไหม
ครับ เลยทำการปิ้งครับ นะครับ นี่ครับ ใส่เกลือครับ
เอาคนใส่ก็พอกันจุ
โอ้ ตัวตาย โอ้ ดอกอัญชันครับ
โอ้ อยู่แรกสุดเทิงนะ
เนี่ย เฮ้ย นี่ครับ ปิ้งปลาเข็งมันๆ เด้อครับ นี่ปลาเข็งไข่ครับ ปลาเข็งปลาสลิดครับ ครับ ครับ การล้างหอย หอยปังนะครับ ไม่ใช่หอยเชอรี่ครับ ล้างขั้นโซดาออกก็ขาวครับ นะครับ โซดา นี่ก็ทำการฟักบักหุ่งฮะ ติดตามต่อไปครับ นี่ครับโอ้ยไข่เต็มท้องครับ นะครับ เนี่ย โอ้ยไข่นี่นะครับไข่ เนี่ยครับเนี่ยครับตำปูครับตำปูสดๆครับ เนี่ยครับ เด้อ แซ่บ กันนี่ครับ
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเลย มาได้กินข้าวปลาครับโอเล่โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ยอดสุดยอด
เหลืออีกเมนูหนึ่งไอ้ก้อยหอยปังพี่น้องเลยก้อยหอยปัง
นี่สาดที่พ่อ
นะครับ
สาดทั้งมีอยู่
ไข่ครับไข่
นั่งสาดแล้วต้องใช้การสมัยแซ่บ
ไข่พี่น้องเอ้ยไข่ไข่ไข่
นะครับ
เอออยากกิน อ้าว
ออกไปหมดเลยลูก ปกติเอาขี่มันพร้อมได้โอเลนก่อย
ที่หอยนี่ป่ะครับ
ขั้นก้อยทุบสันออกเลยนะ
เออ สั้นออกเลยไม่ต้องเอาแต่หัวมันเด้ สั้นเบิดทั้งโตมันเลยนะ เวลาเอาก่อย
บ้านยาย สมบัติ
พร
ได้อะหนูขี่ไปซื้อ
กระปุกเท่าไหร่
จ้ามาหนูไปซื้อมาเดี๋ยวเอาตังค์ให้
หนูไปซื้อไปอันนี้ตั้ง10 บาทเนี่ยเอา
นะ
สบาย
เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเอา20
15 บาทบอก
บาท
อะไรเดี๋ยวนี้ นี่ตัง15 บาทเดี๋ยวนี้เอา
พี่อ้วนไปได้ไหมไม่นะ
เอาครับ
อ้าวน้ำมันจะไปซื้อไม่ใช่ไหมไม่ใช่เอา
เด้อ อ้าว เดี๋ยวครับ
อืม
เอาก่อย
ขายทุกอย่าง
มาเด้อครับ นี่เอ้ย
อืม
แซ่บ
ปลาเข็งไข่ครับ
เอาปลาเข็งไข่ ยอด
อันนี้ครับก้อยหอยปังครับก้อยหอยเชอรี่ครับ
พ่อจะเบิ่งด้วยนี่ คุณนะพ่อ จะเบิ่งไข่มันด้วยนี่
อ่ะแม่อ่ะ แม่อ่ะ
เบิ่งไข่มันด้วย
ครับโอ้ยไข่เต็มท้อง
แม่ แม่
อะไรลูก
ไว้แค่นี้นะครับ
โอ้
กินกันครับ
ต้องลองหน่อย
ใครแม่อุดตลาด